ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังเดินทางกลับจากการเยืนสหาราชอาณาจักรถึงการชุมนุมว่าต้องอยู่ในขอบเขตและเป็นไปด้วยความสงบก,การแก้ไขปัญหาทุกอ,อย่างต้องใช้กลไกรัฐสภาส่วนจะมีการใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงในการดูแลการชุมนุมหรือไม่ต้องติดตามสถานการณ์ซึ่งหากสถานการณ์ปกติก็ไม่ควรใช้แต่หากสถานการณ์ไม่ปกติเพื่อความรอบคอบในการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ต้องพิจารณาเพื่อการดูแลความปลอดภยัย จริงก็จะเห็นว่าทุกประเทศก็มองในเรื่องของความเชื่อมั่นของประเทศไทยนั่นคือความการที่เราจะทําอย่างไรในการรักษาเสถีภาพทางการเมืองนะคะแล้วก็ความาการดูแลในเรื่องของกา,า,การการเมืองให้เป็นไปอย่างสงบนะคะซึ่งในส่วนนี้เองสําหรับประเทศไทยนะคะฉันเองก็คงต้องอกลับเรียนว่าคงต้อขอความร่วมมือจากภาคประชาชนจากทุกหน่วยงาน,นะค่ะว่าเราจะช่วร่วมกันอย่างไรในการที่จะทําให้ ทุกประเทศนั้นมีความเชื่อมั่นในประเทศไทยการที่มีการชุมนุมนั้นก็ขอให้ทำอยู่ในขอบเขตของกฎหมายแล้วก็เป็นไปอย่างสงบค่ะ